สร้างราคาต่อรองเพื่อที่จะ หาแนวทางในการเข้าสู่อำนาจทางการเมืองหรือต้องการที่จะมีบทบาทสำคัญในพรรคการเมืองที่มีการตั้งขึ้นมาเพื่อหนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่เป็นสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นหรือไม่นะครับถ้าคุณดูท่าทีของอดีตสสนครราชสีมาพรรคพลังประชาชนคุณภิรมย์พลวิเศษเนี่ย เขาได้ระบุว่ามีอดีตสสและอดีตสวหลายพรรคการเมืองแจ้งความประสงค์ที่จะย้ายเข้ามาสังกัดพรรคพลังประชารัฐทั่วประเทศแล้วเกือบ60 คน นะฮะแล้วก็มีรายชื่ออดีตสสออกมาหลายคนนะฮะซึ่งถ้าคุณไปดูแล้วก็เป็นคนซึ่งมีประสบการณ์ทางการเมืองไม่มากก็น้อย ในหลายพื้นที่หลายเขตนะฮะถ้าคุณไปดูในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแน่นอนมีหลายคน ซึ่งเป็นคนซึ่งคนในพื้นที่รู้จักแต่ว่าใช่ว่าเป็นเจ้าของพื้นที่แบบที่เต็มๆชนะทุกครั้งได้เสมอไปนะฮะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นถ้าถึงขนาดนั้นคุณจะต้องไป เอ็กซเรย์สแกนดูที่อดีตสสพรรคเพื่อไทย แต่ว่าประเด็นมันน่าสนใจอยู่ที่ว่าณเวลานี้เมื่อมีความชัดเจนว่าพรรค พลังประชารัฐกำลังก่อตัวขึ้นมาและคงจะมีทุนทางการเมืองไม่มากก็น้อยเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นสิ่งที่ปกติที่อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บางกลุ่มบางคนเนี่ย ก็อาจจะประเมินว่าตนเองมีโอกาสในการที่จะหาเสียงแล้วก็คว้าชัยชนะไม่มากก็น้อยบ้างได้เสียงบ้างนะฮะถึงแม้จะเป็นโดยทางอ้อมเสียงปาร์ตี้ลิสต์ เข้าสู่พรรคซึ่งกำลังก่อตัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงการจัดตั้งพรรคการเมืองตอนนั้นเคยสัมภาษณ์คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างอำนาจในการต่อรอง และในช่วงแรกเนี่ยในการต่อรองมันก็คือการต่อรองเพื่อได้มาซึ่งปัจจัยที่จะนำไปสู่การใช้ในการหาเสียง บ่อยครั้งเวลาคนไป ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับว่ากลุ่มโน้นกลุ่มนี้เนี่ยทำไมเขาอยากเล่นการเมืองทำไมกลุ่มโน้นกลุ่มนี้เนี่ยพยายามที่จะสร้างราคาให้กับตนเองในการเข้าไปอยู่กับรปช.เข้าไปอยู่กับพลังประชารัฐ หรือเข้าไปอยู่กับพรรคอื่นๆเนี่ย บ่อยครั้งเอาจริงแล้วมันก็เป็นการทำมาหากินทางการเมืองฮะมันมีความจำเป็นที่จะต้องหาปัจจัยเพื่อจะนำไปสู่การใช้ในการหาเสียงรอบหน้า กระจายเม็ดเงินสู่บริวารในการลงพื้นที่ นี่เป็นเรื่องที่ปกติทำอยู่แล้วในทุกๆ ครั้งที่มีการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครหรือการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น การแสวงหาปัจจัยมันเป็นขั้นตอนสำคัญ เพื่อหาแนวทางในการเลี้ยงดูบริวาร ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเลี้ยงดูเพื่อใช้ในการหาเสียงแต่ละครั้ง และพรรคที่ดูเหมือนว่าเป็นพรรคที่มาจากศูนย์กลางแห่งอำนาจแน่นอนก็คงจะพร้อม ที่จะ จำหน่ายปัจจัยนั้นออกไป ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับ ติดตามชมกันได้ทุกๆวัน จะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้